สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงหุ้น tisco กันนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงหุ้นในกลุ่มแบงก์อีกแล้วนะครับ ซึ่งเป็นหุ้นที่เพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็นการสอบถามกันเข้ามาใต้คอมเมนต์คลิปต่างๆนะครับ แล้วก็มีการแชทเข้ามาถามเพิ่มเติมในแฟนเพจของผมนะครับ วันนี้ก็เลยคิดว่าจะทำเป็นข้อมูลนะเป็นงบการเงินของ Q1 นะครับปี 63 เนี่ย ให้เพื่อนๆเอาไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งหุ้นตัวนั้นก็คือหุ้น tisco นั่นเองนะครับ หรือว่าบริษัท tisco Financial Group จำกัดมหาชน สำหรับธุรกิจของหุ้น tisco นะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น 2 ธุรกิจหลักก็คือธุรกิจธนาคารนะครับ ก็จะเป็นธนาคาร tisco แล้วก็ธุรกิจหลักทรัพย์ ก็จะเป็นบล. tisco นะครับ ที่เป็นโบรกเกอร์ซื้อขายหุ้นในตลาดหลักทรัพย์ไทยของเรานะครับ ซึ่งใครที่ไปเปิดพอร์ตกับบล. tisco ก็น่าจะรู้จักกันดีนะ ในส่วนของธนาคารนะครับ รายได้ส่วนใหญ่ก็จะมาจากการปล่อยสินเชื่อให้กับรายย่อยนะครับ ประเภทสินเชื่อรถยนต์ หรือว่าสินเชื่อรถจักรยานยนต์อะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมานี้นะครับ ในงบไตรมาส 1ของหุ้น tisco นะครับ เราก็จะพบว่าอัตราการเติบโตของสินเชื่อรายย่อยเนี่ยมันมีการหดตัวลงมาในปริมาณเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเหมือนกันนะครับ ตัวเราดูจากงบการเงินในส่วนของเงินให้สินเชื่อลูกหนี้นะครับ ในไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยก็ลดลงมาจากของปี 62 อยู่ที่ 1.66% นะครับ เราเองอาจจะมองว่าเป็นอะไรที่เล็กน้อยมากๆเลยนะ แค่ตัวเลข 1.66% เองใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเราดูในภาพใหญ่นะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับหุ้น tisco นะ ที่ตัวเลขเงินให้สินเชื่อลูกหนี้นะครับ มันมีการปรับลดลงมานะ ซึ่งเขาก็คงจะต้องปรับลดลงมาตามสภาพเศรษฐกิจที่มันเกิดขึ้นนะช่วงนี้นะครับ คือต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่าเงินให้สินเชื่อลูกหนี้เนี่ยจะเป็นการประมาณการในแต่ละปีนะครับ ถ้าเกิดว่าปีนี้มันเศรษฐกิจดีหน่อยเขาก็จะมาประมาณการให้ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ถ้าปีไหนที่เศรษฐกิจที่ไม่ค่อยดีนะครับเขาก็จะประมาณการให้สินเชื่อนี้มันลดลงมาโอเคครับ ทีนี้เราก็มาดูในส่วนของงบการเงินของหุ้น tisco กันบ้างนะครับ โดยเรามาเริ่มที่สินทรัพย์รวมในไตรมาส 1 ปี 63 กันนะครับ สินทรัพย์รวมก็อยู่ที่ 33,554 ล้านกว่าบาทนะครับ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี 62 โดยปี 62 ก็จะมีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ 298,304 ล้านกว่าบาทในส่วนของหนี้สินรวมในไตรมาส 1 ปี 63 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี 62 อยู่ที่ 12,420 ล้านกว่าบาท ซึ่งก็คิดเป็นจำนวนหนี้เงินฝากอยู่ที่ 226,628 ล้านกว่าบาท เมื่อเรานำมาคิดเป็นค่า DE นะครับในไตรมาส 1 ปี 63 ก็จะได้ค่า DE อยู่ที่ 6.38 เท่า ก็ถือว่าค่า DE หรือว่าปริมาณหนี้ของหุ้น tisco ที่แบกรับเอาไว้นะครับ ก็อยู่ในปริมาณที่ไม่ได้มากมายนะครับก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกตินะ ถ้าเราไปดูหุ้นในกลุ่มธนาคารก็จะอยู่ประมาณ 5-8 เท่านะครับ ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ใกล้เคียงกับหุ้นตัวอื่นๆในกลุ่มธนาคารนั่นเอง มาดูในส่วนของ NPL ในปี 62 นะครับ ก็อยู่ที่ 3.59% ก็ถือว่าหุ้น tisco นะครับ มี NPL ที่ไม่ได้สูงนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าต่ำนะ อยู่ในปริมาณที่พอดีพอดีนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้ว NPL ของหุ้นธนาคารจะอยู่ประมาณ 2.5 ถึง 4% นะครับซึ่งในช่วงนี้ถ้าเราไปดูหุ้นในกลุ่มธนาคารหลายๆตัวนะครับ เราจะหาไม่เจอเลยระหว่าง 2.5 ถึง 4% ส่วนใหญ่จะเจอก็คือ 4% ขึ้นไปนะครับ ซึ่งก็ถือว่าหุ้น tisco เนี่ยรักษาค่า NPL ไว้ในระดับที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับ แต่เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าในไตรมาส 1 ปี 63 ณ ตอนนี้เนี่ยค่า NPL ของหุ้น tisco เนี่ยอยู่ในระดับประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ผมเข้าไปอ่านในเว็บไซต์ต่างๆนะ เขาก็มีประมาณการเอาไว้นะครับว่าหุ้น tisco เนี่ยจะมีการปรับค่า NPL เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าเขาจะปรับเพิ่มขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะ ต่อมานะครับเรามาดูในส่วนของรายได้รวมนะครับในไตรมาส 1 ปี 63 เทียบกับไตรมาส 1 ปี 62 เราก็จะพบว่ารายได้รวมในไตรมาส 1 ปี 63 เพิ่มขึ้นมาจากของไตรมาส 1 ปี 62 ถึง 26.30% โดยรายได้รวมของไตรมาส 1 ปี 63 ก็อยู่ที่ 6,155 ล้านกว่าบาท ของไตรมาส 1 ปี 62 ก็จะอยู่ที่ 4,536 ล้านกว่าบาท แต่พอเรามาดูในส่วนของกำไรสุทธินะครับ เราก็จะพบว่ากำไรสุทธิของไตรมาส 1 ปี 63 เทียบกับของไตรมาส 1 ปี 62 ของไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยลดลงมาถึง 14.05% เลยนะครับ ซึ่งมันก็ค่อนข้างที่จะสวนทางกับรายได้รวมที่เขาทำได้นะครับ เพราะว่ารายได้รวมในไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยมันได้เยอะกว่าของไตรมาส 1 ปี 62 นะครับ แต่ว่ากำไรสุทธิเนี่ยกลับได้น้อยกว่าของไตรมาส 1 ปี 62 ถึง 14.05% เลยนะครับ โดยกำไรสุทธิของไตรมาส 1 ปี 63 เนี่ยก็อยู่ที่ 1,486 ล้านกว่าบาท ของไตรมาส 1 ปี 62 เนี่ยก็อยู่ที่ 1,729 ล้านกว่าบาทนะครับ คือห่างกันค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะ เมื่อเราไปพิจารณาจากค่า NIM นะครับ หรือว่าอัตราส่วนต่างรายได้จากดอกเบี้ยนะครับ เราก็จะพบว่าของไตรมาส 1 ปี 63 เทียบกับไตรมาส 1 ปี 62 นะครับ ก็อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็คือ 1.56 แล้วก็ 1.55% นะครับ ต้องบอกว่ายิ่งค่า NIM เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็จะถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะของหุ้นธนาคาร ซึ่งในส่วนของหุ้น tisco นะครับ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ค่อนข้างใช้ได้นะครับ เมื่อเทียบกับหุ้นในกลุ่มเดียวกันของเขาอะนะ เขาก็จะอยู่ประมาณ 1% กว่าๆประมาณนี้นะครับสำหรับค่า PE ของหุ้น tisco นะครับ ในไตรมาส 1 ปี 63 นะ ก็มีค่า PE อยู่ที่ 7.98 เท่านะครับ ส่วนค่า PE ในปี 62 ที่ผ่านมาก็อยู่ที่ 11.14 เท่า สำหรับค่า PBV ในไตรมาส 1 ปี 63 ก็อยู่ที่ 1.36 เท่า ค่า PBV ในปี 62 ก็อยู่ที่ 2.13 เท่า ก็ถือว่าทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV ของหุ้น tisco นะครับ อยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงนะ เมื่อเทียบกับหุ้นในกลุ่มเดียวกันนะครับ อย่างหุ้น SCB เนี่ยก็มีค่า PE อยู่ที่ 5.68 เท่า หุ้น BBL มีค่า PE อยู่ที่ 5.28 เท่า หุ้น KBank มีค่า PE อยู่ที่ 5.74 เท่า หุ้น KTB เนี่ยมีค่า PE อยู่ที่ 4.77 เท่านะครับ ก็จะเห็นว่าหุ้นในกลุ่มแบงก์เนี่ยจะมีค่า PE ประมาณ 5 เท่ากว่าๆนะ แต่ว่าหุ้น tisco นะครับมีค่า PE อยู่ที่ 7.98 เท่า เกือบ 8 เท่าเลยนะครับ ส่วนค่า PBV เนี่ยถ้าเราไปดูในหุ้นในกลุ่มแบงก์นะครับ เราก็จะเห็นว่าเขาจะมีค่า PBV อยู่ไม่ถึง 1 นะครับแต่ว่าในส่วนของหุ้น tisco นะครับก็มีค่า PBV ถึง 1.36 เท่าเลยนะ ในส่วนของอัตราการจ่ายปันผลนะครับ ปัจจุบันก็อยู่ที่ 11.07% นะ ส่วนของปีที่แล้วก็อยู่ที่ 7.05% นะครับ ส่วนราคาในปัจจุบันก็อยู่ที่ 70 บาทต่อหุ้นสำหรับเมื่อเรามาพิจารณาในส่วนของกราฟเทคนิคนะครับ เราก็จะพบว่าตอนนี้หุ้น tisco นะครับก็ยังเป็นขาลงอยู่นะ และตอนนี้ก็เป็นการ sideway เพื่อที่จะเลือกทางนะครับ เลือกทางเพื่อที่จะ rebound กลับขึ้นไป หรือว่าอาจจะกลับมาเป็นขาลงเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสำหรับผมนะครับ ส่วนตัวผมเองมองว่าผมให้เปอร์เซ็นต์ในการกลับมาเป็นขาลงค่อนข้างเยอะกว่าของการที่จะ rebound กลับขึ้นไปนะครับ ด้วยความที่หุ้น tisco นะตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงขาลงนะครับ ผมเลยให้เปอร์เซ็นต์มาทางฝั่งลงมากกว่านะครับ แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์นะครับ ตรงเส้น RSI นะเราก็จะพบว่าเส้น RSI นะครับก็อยู่ในโซน oversold นะ ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ ถ้าใครชอบหุ้นกลุ่มแบงก์แล้วก็ชอบหุ้น tisco นะครับ ก็อาจจะเป็นจังหวะที่ดีในการเข้ามาสะสมหุ้น tisco ได้นะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ เราก็จะพบว่าทั้งกราฟรายสัปดาห์แล้วก็กราฟรายวันนะครับ หุ้น tisco เนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงขาลงอยู่นะครับ ก็อาจจะต้องพิจารณาตรงนี้เพิ่มเติมด้วยนั่นเองนะ โอเคครับสำหรับหุ้น tisco ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือว่ามีข้อชี้แนะเพิ่มเติมนะ ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนๆได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านใดก็ตามนะที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผมนะครับ ก็สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ